สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Property Advantage จะพาไปชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ มีขนาดพื้นที่ 144 ตารางวานะคะ อยู่แปลงริมติดถนน 2 ด้านเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยรวม 99 ตารางเมตรนะคะ เป็นเลขสวยเลขมงคลเลยค่ะ อยู่ที่ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะคะ มีขนาดหน้ากว้าง 37.24 เมตรนะคะ ลึก 21.48 เมตรค่ะ ภายในมี 3 ห้องนอนนะคะ 3 ห้องน้ำ 1 ห้องพระและ 1 ห้องครัวค่ะ ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างดีเลยนะคะ ภายในมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะ เป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ และภายในยังปูพื้นด้วยกระเบื้องทั้งหลังเลยนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยค่ะ และภายในห้องนอนใหญ่ยังแถมเตียง ตู้เสื้อผ้าและแอร์ด้วยนะคะ ภายนอกบ้านยังมีปั๊มน้ำและถังน้ำสแตนเลสให้ด้วยค่ะ บริเวณรอบๆตัวบ้านยังปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ อาทิเช่นต้นมะพร้าว 4 ต้นนะคะ ต้นขนุน 2 ต้นค่ะ ต้นมะม่วง 5 ต้น และต้นชมพู่อีก 2 ต้นนะคะ และยังมีต้นกล้วยน้ำว้าและกล้วยหอมอีกด้วยนะคะ ที่ดินอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านบรรยากาศดีไม่วุ่นวายค่ะ ที่ดินถมสูงแล้วนะคะ และตัวบ้านยังยกสูงกว่าถนนอีก 1 เมตรค่ะ สำหรับราคาขายจะอยู่ที่ 3,500,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจทักหาเราตามเบอร์ท้ายคลิปได้เลยค่ะ